สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง PPP Channel ค่ะ ค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะปาก็จะพาเพื่อนๆมาพับดอกกุหลาบตูมนะคะ ซึ่งจะเป็นลักษณะดอกแบบนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราตามมาดูวัสดุและอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีใบเตยหอม ตัวแม็ก และกรรไกรค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราตามมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มต้นในการพับนะคะ เราจะใช้ใบเตยทั้งหมดสามใบนะคะ จะใช้ใบที่มีขนาดเท่าๆกันค่ะ ต่อมานำทั้งสามใบมาเรียงทับกันนะคะ แล้วก็วัดตรงคอดอกตรงนี้ให้ได้เท่ากันค่ะ จากนั้นพลิกกลับด้านมาหันฝั่งสีด้านเข้าหาตัวนะคะ แล้วก็วัดคอดอกไปหนึ่งคืบ จากนั้นพับหักมุมลงด้านขวา ก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ ต่อมาพับฝั่งซ้ายไปขวานะคะ ให้มุมตรงนี้แล้วก็มุมตรงส่วนนี้เนี่ยค่ะ ชนกันแบบนี้ จากนั้นใช้แม็กเย็บนะคะ ถ้าเราไม่ใช้แม็กเย็บตรงส่วนนี้นะคะ ตรงใจกลางดอกของเราจะดีดออกค่ะ ต่อมาเราก็จะม้วนจากฝั่งซ้ายไปขวา จนกว่าปลายใบเตยจะเหลือเพียงหนึ่งคืบค่ะ ม้วนหมุนวนไปในลักษณะเดียวกันค่ะ ให้เพื่อนๆให้ตรงขอบตรงนี้นะคะ ให้ได้ระยะเท่าๆกันนะคะ ในการม้วน เมื่อปลายใบเตยเหลือเพียงหนึ่งคืบแล้วนะคะ เราจะทำการเก็บปลายใบด้วยวิธีการ พับใบด้านในลงก่อนค่ะ พับหักมุม แล้วก็หมุนขวามาซ้าย ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ทำในลักษณะเดียวกันทั้งสามใบค่ะ พับหักมุม หมุนขวา เก็บมุมมาซ้าย พับหักมุม หมุนขวา เก็บมุมมาซ้าย เนี่ยค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะเป็นมุมๆทั้งสามใบแบบนี้นะคะ ต่อมาให้เพื่อนๆหันฝั่งด้านนี้นะคะ ไปฝั่งตรงข้าม แล้วพับทั้งสามใบค่ะ จับแบบนี้ พับทั้งสามใบ พับไปฝั่งตรงข้าม พับไปฝั่งตรงข้ามนะคะ แล้วก็หมุน รอบคอดอกค่ะ หมุนเอียงลงไปเลยค่ะ พันลงมาด้านนี้ค่ะ พันลงมาที่ก้าน เมื่อสุดปลายใบแล้วนะคะ เราก็จะใช้แม็กเย็บค่ะ เนี่ยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ดอกกุหลาบแบบตูม ซึ่งจะมีลวดลายสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงใจกลางดอกจะเป็นชั้นๆในลักษณะนี้ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้ปาด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของปาทุกวันนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ